แลน101
โอ้โหแล้วกูว่า101เหมือนกัน
แลนเลือด50อ่ะ
One enemy remaining.
ให้หัวเนี่ยเฮียอันตีโจโซคู่
No charges left.
80แล้วเพื่อนเอาครับ
ดูดเฮียเฮ้ยเอา
แม่ง
มีแชมเปี้ยน
ก็มีไง
ก็มีไงไม่
ไม่
One enemy remaining.
The fuck is your rank เพิ่มโดนด่า
ไหนอ่ะ น่าเจ้านี่ไงคนเข้าว้ามาเนี่ยไอสัตว์เอ้ยไม่ตายประตูเปิด
One enemy remaining.
วอลได้ป่ะ
โอ้ย
ไปกดอีกไปอีก
วินโดว์สองตัววินโดว์สองตัววินโดว์สองตัว
ตอนบนขวาตอนบอกว่าอย่าเอาเป้าต่ำขวาบนขวาบนขวาบน
โอ้โห
ลากมาครับลากมา
โอ้เลยสัตว์
ปืนฟรีปืนฟรี
Spike down B. One enemy remaining.
เฮ้ยไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
ไป แฟนเต็มหน้าเลยแฟนเต็มหน้าเลย
เหี้ยหลัง
หุ้ยเหี้ยรีเฟกดีวะ
One enemy remaining.
เหี้ยปืนมันโคตรโหดนี่ไงล่ะของจริงกว่านี้
เอาเชื่ออยู่ฮอต
เหี้ยอะไรเบียร์
เอ
55ไอ้
ไปเลย
ว้ามาไอ้เวน่าว้ามาเวน่า5ดูแล้วแหละ
ปื้มมึงบอมเพื่อนบอม
อ๋อ-48ปี1-48
โอ้โหคลาสสิกไอ้เหี้ย
คนอยู่ข้างมาก่อน
ซ้ายมือซ้ายมือซ้ายมือเลยก่อน
Last player standing.
ข้างหลังไอ้สัตว์
วางไม่ได้เลย
One enemy remaining.
เอ้ ย
ยังไม่เลยครับ
ได้เฮ้ยเหี้ยยังมึง
กล้าเป็นเหี้ย
ได้แล้วไอ้บูอยู่นี่กูกล้ามองที่อะไรอ่ะ ไม่ใช่ปื้มตายแล้วนะ
ข้างบนข้างบนข้างบน
Spike down B.
อย่าปื้มไม่บ้าแล้ว
แล้วก็เปลี่ยนใจ
ครับ
ได้เลยเบียร์คอนแทคเพื่อนรัก
เจ๊เฟ่วันแถบเป็นไงบ้าง
ได้แล้วครับ timing เยี่ยมมาก
โอ้
ยิงโดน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 
ยิงโดนไปแล้วโดนยิง
อุ้ย ปื้มน้อยหมดเลยสัตว์ได้ไงวะ
โอ้ย
บอมดับตรงไหน
ไปตีนไปตีน
One enemy remaining.
โอ้
ไปนะไปละ
พี่มันตีเกินหูไอสัตว์ ไปเพื่อนวางบอม
หลัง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 
ไม่เพื่อนกูเล่นนะ เพื่อนกูโหดแล้ว
เอาเหี้ย เหี้ยปืนแม่ง
Last player standing.
โอ้ย สามมิ่งใช่ไหม
One enemy remaining.
ตัว149ตัว149
เฮ้ยดีกว่า
เหมือนแถบ
เหี้ยแล้วคลาสสิก
เป็นลูกซองอ่ะ
พี่
One enemy.
น่าเล่นด้วยเล่นด้วย เอ้ย อุ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยไอ้นั่นไอ้เหี้ยเฮ้ยโอ้โหเฮ้ย ปื้มโทษเหรอ
อุ้ย
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยมึงคมเกินอ่ะไอ้พูดตรงอ่ะ
ปื้ม
One enemy remaining.
โอ้ย
เหี้ย
Spike down A.
ปืนมัน ลั่นน่ะ
เฮ้ย
โอ้ยเหี้ยเอ้ยยิงทำไมเนี่ยปื้ม
ปืนมันลั่นมันเข้าหัวมันเองอ่ะ